นะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกัน
โอ้ย
เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วนั่นตีลังกาด้วยอ่าปกติแล้วตีลังกานะครับปีนี้ไม่ไหวแค่ม้วนหน้าหนึ่งรอบ เข้าไปแล้วนะครับสำหรับ โนนศิลา คนแรกของโคกก่องนะครับดวลกับเจ้าออย เจ้าน็อตนะครับ ชัยยุทธขวางทิพย์ ก็ถือว่าเป็นตัวเก่า ดวลกับเจ้าออย ผู้รักษาประตูของโนนศิลาเข้าไม่เข้า
ไม่เข้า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 
เข้าไปแล้วตีเสมอไปแล้วนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง
โอ้เขาให้กัปตันทีมเตะก่อนเนาะ แต่ตัวเด็ดๆต้องก็สิเข้ามา
ต่อไปเป็นเบอร์สิบเจ็ดของโนนศิลา อุศนากันประพฤกษ์ ดวลกับเจ้าแทน สิงห์โคกอก คนที่สองของโนนศิลาเข้าไม่เข้าลุ้นพร้อมๆกัน
เขาบ่นี่เขาบ่นี่
ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ ยิงสองเข้าสองนะครับสำหรับทีมโนนศิลา เบอร์สิบเจ็ดอุศนากันประพฤกษ์ ก็ ยิงไปแล้วสองคนนะครับ
ทีมไปทีมมันเนาะ
ต่อไปคงจะเป็นสิงห์โคกล่องเจ้าเค้ก นะครับ สิทธิพงศ์อุเทศเบอร์หก ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าของทีม
ว่าสิมาว่าจับจับประตูเองได้บ่เลยนี่
เปลี่ยนมือผู้รักษาประตู ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ ตีเสมอไปแล้วนะครับสำหรับสิงห์โคกก่อง ยิงสองคนเข้าสอง ต่อไปเบอร์ห้าสิบห้าของโนนศิลานะครับถือว่าตัวนอกจักรพันธ์พรหมสอน กรรมการยังไม่ให้สัญญาณนะครับเข้าไม่เข้าลุ้นพร้อมๆกัน ไม่เหลือนะครับไม่เหลือเข้าไปแล้วนะครับ ยิงสามคนเข้าทั้งสามนะครับ ต่อไปเป็นทีมของสิงห์โคกก่อง เบอร์สิบสามณัฐพลมูลอุดม เป็นคนที่สามนะครับ พี่น้องกองเชียร์ หัวใจเต้นรัวทีเดียวเข้าไม่เข้าลุ้นพร้อมๆกัน ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ นิดเดียว ต่อไปคนที่สี่นะครับของโนนศิลาเจ้าเบิร์ดนะครับเบอร์ยี่สิบห้า
โอ้เอาอีกแล้วเบิดเลย
สกุรินทร์ผารุธรรม วันนี้ก็เดินตรงมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะทำการ เตะฟุตบอลโดยตรง คนที่สี่นะครับของโนนศิลา เข้าไม่เข้าลุ้นพร้อมๆกัน ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ ก็นำห่างไปแล้วนะครับสำหรับ ทีมโนนศิลา ได้ ยิงทั้งสี่เข้าสี่นะครับต่อไปเป็นทีมโคกก่องคนที่สี่ อนุพัฒน์ ศิลาเปา อนุพัฒน์สังฆหิรันนะครับหรือว่าเจ้าเปา เบอร์ยี่สิบสอง
เจ้านี่เก่งไงเด้นี่ เล่นบอลเก่ง
เข้าไม่เข้าลุ้นพร้อมๆกัน ไม่เข้านะครับไม่เข้า เดียวนะครับสุดยอด ประตูสามารถเซฟได้นะครับ
เอาเอาอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องพี่น้อง
โอ้ยเจ้านี่สุดยอดได้เล่นบอลแก
ได้เปรียบแล้วนะครับสำหรับ
นั่นน่ะ
โนนศิลาคนที่ห้าเข้าชนะนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ต่อกันไปอีกถึงดีกาของโคกก่อน ขึ้นอยู่กับเบอร์หกสิบเก้าของโนนศิลา ณัฐพงศ์ปจิริโย คนที่จะยิงประตูให้กับโนนศิลา
เฮ้ยหมอนั่นเก่งได้มาหันนี่ไหม หมอเบอร์ยี่สิบสองอ่ะ จังสี่เลยอ่ะ
เข้าชนะนะครับไม่เข้ายืดไปอีก ลุ้นพร้อมๆกันหกสิบเก้าโนนศิลา
เอาเอา
ไม่เข้าไม่ตรงด้วยนะครับไม่เข้า โอ้ เสียงกรี๊ดทีเดียวนะครับ
ว้าย
เสียงกรี๊ดทีเดียวอย่าอย่าอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งเออต้องรอลุ้นอีกนะครับ
เฮ็ดอีหยังวะ
โคกล่อง
ตัวเด็ดๆยิ่งบ่เข้าจักตัว
สมันเกอเสมอกันนะครับ คนที่ห้า ของโคกล่องถ้าเข้าก็เสมอนะครับ ถ้าไม่เข้า แพ้ทันทีนะครับเบอร์เก้าสิงห์โคกล่อง ธงกฤษมุสิกา ลุ้นไปพร้อมๆกัน ไม่เหลือนะครับเข้าไปแล้ว อ่าก็สมันเกอเสมอกันอ่าต่อไปคงจะใช้กฎอ่า
โอ้ยขนกิ้งลุกกันเล็กหน่อยเลยบัด
สนันเดสนะครับตัวต่อตัวไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเพื่อหาผู้ชนะ อ่าคนที่หกนะครับคนที่หก โนนศิลาคนที่หก ยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสองสุภวิทย์ดีประวี
เอาดีๆเด้อบักหลาเด้อ
โอเคกองเชียร์เต้นรัวทีเดียวนะครับสำหรับ การดวลจุดโทษเข้าไม่เข้าลุ้นพร้อมๆกัน เยโน เยโนเยโน้
โอ ย
ยัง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 ใจเย็นใจเย็นก็กองใจเย็น
เอามันก็เตะไปพุ่น
เออก็เหลืออีกคนอยู่นะครับ คู่ของคนที่หก ถ้าเข้า เป็นแชมป์ ถ้าไม่เข้า เสมอ
โอ้ย
คนที่หญิงต้องใจ หนักกว่าหินอีก
เก่งเจอเก่งดวงพอกันพร้อมเนาะ
ในชายเชิด หรือเจ้าบาสหรือเจ้าบัวขาวตัวเก่า
อุ้ย ดวงกับดวงกับพ่อๆกันดวงไหม
นะครับ เข้าเพื่อเป็นแชมป์
โอ้ยแต่เขาก็เรียบร้อยแล้ว
ถ้าไม่เข้า ต่อกันไปอีกลุ้นพร้อมๆกันนะครับเบอร์สิบห้า
โอ้ย
ดะในชายเชิด
หนาวขึ้นมาทันทีเลย
เบอร์สิบห้าโคกกล่อง ลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้อง ไม่เหลือเช โอ้ โคกองนะครับเป็นแชมป์ปีนี้สุดยอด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 
ดวงครับดวงดวงดวงเลย
ห้าประตูต่อสี่นะครับในการดวลจุดโทษ
ดวง
อ่าก็นี่คือผลสรุปนะครับเตะแล้วเป็นพี่ เตะแล้วเป็นน้องเตะแล้วเป็นเพื่อนเตะแล้วเพื่อกัลยาณมิตรที่ดีโนนศิลาเกมเชิญเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับได้เข้าแถวที่
สุดยอดไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ
อ่า